สวัสดีครับ ก็ได้แล้วนะครับ สองทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เป็นไปตามที่คาดก็คือทั้ง barcelona และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ แต่ว่าสกอร์ที่ออกมานี่คือมันไม่ใช่เลย ต้องบอกนะครับว่าทั้งสองทีมนี่กินบุญเก่าไว้เยอะมากๆครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง barcelona ครับ ไม่น่าเชื่อนะนะครับว่า barcelona นี่จะ มาเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วกลับออกไปพร้อมกับความพ่ายแพ้ยับเยินนะครับถึง สาม ประตูต่อหนึ่ง คือรู้อยู่นะครับว่าเกมแรกนี่สกอร์มันตุนมาเยอะแล้วอะนะครับ สี่ศูนย์ น่ะแต่ว่ามองแล้วนี่คือ barcelona นะนะครับคือยังไงถ้าจะแพ้เนี่ยมันก็ไม่จะแพ้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วแถม สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยคือตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับมีเชชนี่ คูบาซี่ อาราโฮ มาติน กวินเด้นะครับ โลเปส กาบี้ เฟรงกี้เดจอง เลวาน ราฟินยา แล้วก็ลามิลยามาลครับ โอ้เรียกว่าคือจัดชุดใหญ่เลยสำหรับฮันซี่ฟลิกครับ แต่ว่าโอ้โหเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยิงไปถึง สาม ประตูครับ เกมนี้ทางด้านเกราซี่ครับ สุดยอดจริงครับ แฮตทริกฮีโร่เลย ยิงคนเดียว สาม ประตูนะครับ แล้วถึงตอนนี้เกราซี่นี่นำเป็นดาวซัลโวสูงสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วนะครับ ยิงไปทั้งหมด สิบสาม ประตู อันดับสองนี่เป็นราฟินยานะครับ สิบสอง ลูก เลวาน สิบเอ็ด ลูกครับ แฮร์รี่เคน สิบ อ่ะ มาละสำหรับทางด้านเกราซี่ แต่ว่าเกราซี่นี่จบแล้วนะนะครับ ไม่มีสกอร์เพิ่มมากกว่านี้อีกแล้ว ก็ต้องมาดูว่าราฟินยา เลวาน และก็แฮร์รี่เคนเนี่ยจะสามารถยิงประตูได้เพิ่มหรือเปล่าครับ เกมนี้ฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องบอกนะครับว่าดุดุจริงๆครับ เปิดเกมใส่ barcelona ตลอดนู่น กว่า barcelona จะตั้งหลักได้ก็ ครึ่งเวลาหลังอะนะครับ นาทีที่ หกสิบนู่นแหละถึงจะเริ่มตั้งทรง ถึงจะเริ่มแบบกลับมาเป็น barcelona ได้ครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ออกนำเร็วนะครับ ตั้งแต่นาทีที่ สิบเอ็ด จากลูกโทษที่จุดโทษแล้วก็กิโรซี่นี่ ยิงเหนือเหลือเกินครับ โอ้โหแบบ กลางประตูชิปนิ่มๆเลยอ่ะ ใครจะไปคิดว่าระดับกิโรซี่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะยิงแบบนี้ครับ ครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ จริงๆแล้วสกอร์ครึ่งแรกถ้า สองศูนย์ นี่ barcelona เหนื่อยแน่ครับ เกมนี้ถ้าไม่ได้ทางด้านเชชนี่นี่พรุนกว่านี้อีกนะสำหรับทางด้าน barcelona ครับ มองแล้วคือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตัดลูกล้ำหน้าออกไป สอง ลูกนี่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีโอกาสหนึ่งหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า สี่ หรือ ห้า ลูกนะครับ โอ้ถ้าไม่ใช่เชชนี่เซฟนี่ สงสัยไม่รู้เหมือนกันเนี่ย barcelona จะได้รอดจะรอดออกมาหรือเปล่าเกมนี้เนี่ยคือบอกแล้วว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่เป็นทีมที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยจริงๆครับ นี่จนถึงจนถึงเกมนี้นี่ก็ไม่สามารถจะคาดเดาได้ดูสิว่าพวกเขากลับมาได้ยังไงเนี่ย เกเรซี่นาทีที่ สี่สิบเก้า สองศูนย์ นะครับ แต่ว่า barcelona โชคดีครับ มาตีไข่แตกจากการทำเข้าประตูตัวเองของทางด้านเบเซไบนี่นะครับ และเกเรซี่ครับมายิงประตูที่ สาม นาทีที่ เจ็ดสิบหก สาม ประตูต่อหนึ่ง เออก็คือถ้าเกมแรกไม่ใช่ สี่ศูนย์ นี่ คือ เนี่ยสกอร์มัน สี่ศูนย์ เนี่ยมันก็เลยทำให้ barcelona นี่ดูแบบเล่นแบบ สบายๆมากจนเกินไปอ่ะโหแต่ว่าแฟนบอล barcelona บอกสบายแบบนี้ไม่ไหวอ่ะนะครับ barcelona เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับเป็นครั้งแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ครับ อย่างไรก็ตามนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ครั้งแรกนะครับในรอบ ยี่สิบสี่ เกมของ barcelona ครับ เกมนี้ต้องบอกนะครับว่า barcelona นี่ทำผลงานได้ย่ำแย่นะครับนี่ไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับและอาจจะเป็นเกมที่แย่ที่สุดของพวกเขาในฤดูกาลนี้ก็ได้ครับทั้งครึ่งแรกและก็ครึ่งหลังนี่ barcelona เล่นด้วยความกังวลใจนะครับไม่เหมือน barcelona ที่เราคุ้นเคยเลยนะครับก็เลยทำให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่มีความหวังเพิ่มขึ้นมาถอยไปตั้งรับค่อนข้างจะต่ำทีเดียวครับฮันซี่ฟลิกนี่คงไม่ประทับใจครับกับสิ่งที่ได้เห็นจากลูกทีมในวันนี้ครับดอร์ทมุนด์ก็ต้องบอกนะครับว่าพวกเขานี่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆครับเกือบที่จะพลิกสถานการณ์โอ้คิดดูแล้วกันนะครับว่าถ้าครึ่งแรกสัก สองศูนย์ เนี่ยคือจริงๆนะคือถ้าครึ่งแรก สองศูนย์ เนี่ย ครึ่งหลังนี่ฝั่งของทางด้าน barcelona นี่อาจจะเผชิญกับความยากลำบากมากกว่านี้ซะอีกครับเกมที่แล้วนี่ก็เสมอกับบาเยิร์นมิวนิกมาแบบสุดยอดเลยนะครับสำหรับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เกมนี้ก็ทำเอา barcelona นี่คือ แทบจะทำอะไรไม่เป็นเลยล่ะนะครับ press press เร็วมากๆครับสำหรับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์วิ่งไม่มีหยุดนะครับทั้งกองกลางทั้งกองหน้าครับ ทำให้ฝั่งของ barcelona นี่ออกบอลผิดพลาดเยอะพอสมควรครับ แนวรุกนี่ยังเงียบอยู่นะสำหรับทางด้าน barcelona เกมนี้ครับเลวานอ่ะเลวานต้องกลับมาได้แล้วนะปกติเลวานเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่มักจะชอบยิงทีมเก่านะนะครับแต่ว่าเกมนี้ดูเงียบเหลือเกินครับเอาฝั่งของทางด้านฮันซี่ฟลิกว่ายังไงบ้างครับฮันซี่ฟลิกบอกนะครับว่า มันเป็นวันที่เราควรจะยินดีนะครับแต่ว่าใน dressing room ลูกทีมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นครับผมต้องย้ำผมต้องบอกกับพวกเขาว่าสุดท้ายแล้วเราเข้ารอบนะอารมณ์ก็จึงเปลี่ยนไปครับว่ามีความสุขเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับต้องกลับไปวิเคราะห์เรากำลังลงเล่นเกมที่มากมายครับแต่ว่าฟอร์มแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ในวันแบบนี้ผมไม่ต้องการพูดถึงทีมตัวเองมากนักเพราะว่ามันคงไม่ยุติธรรมกับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ทำให้เราเจอกับปัญหาพวกเขาคือคู่แข่งที่ดีมากและบรรยากาศในสนามก็สุดยอดด้วย เกมแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เราต้องเล่นได้แบบเดิมทุกนัดแต่ว่านั่นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อย่างไรก็ตามเราต้องมองโลกในแง่ดีเราเข้ารอบตามเป้าหมายและทีมชุดนี้ยังสามารถที่จะพัฒนาได้ รอบรองชนะเลิศ barcelona ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะเจอกับทีมไหนระหว่างอินเตอร์มิลานกับบาเยิร์นมิวนิกโหคลิปก่อนหน้านี้ เรียกว่าต้องขออภัยจริงๆครับโดนซะเละเลยครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับปารีสแซงต์แชร์แมงบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าครับโอ้โหนี่ก็ฉิวเฉียดเหมือนกันนะสำหรับทางด้าน psg ครับแอสตันวิลล่าเอาชนะไปได้ครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสองรวมผลสองนัดนี่ปารีสแซงต์แชร์แมงชนะห้าประตูต่อสี่ barcelona สองเกม ห้าสาม ปารีสแซงต์แชร์แมงสองเกมห้าประตูต่อสี่วิลล่านี่ก็โอ้โห เหมือนกันเลยนะครับ พยายามที่จะบุก พยายามที่จะยิงตลอดครับ โอ้ ดอนน่ารุมมาก็ super save งงเหมือนกันนะนะครับว่า เอ้าทำไมเกมนี้ดอนน่ารุมมาไม่ได้เป็น Man of the Match ครับ ทั้งทั้งที่โชว์ฟอร์มเซฟซะขนาดนั้นน่ะ แต่ปรากฏว่าฝั่งของยูฟ่านี่ให้ เดมเบเล่นี่เป็น Man of the Match เฉยเลยครับ เอ้าเกมนี้นะครับฝั่งของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงโอ้เจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกนี่คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะนะครับเจอมาแล้วนี่ก็เอาชนะมาได้หมดแล้วด้วยนะครับ สกอร์สามประตูต่อหนึ่งในเกมแรกมันก็เลยทำให้แอสตันวิลล่านี่ยังคงมีความหวังนะครับแต่ว่า เริ่มต้นเกมมาปารีสแซงต์แชร์แมงยิงสองลูกรวดโอ้โห เจอสองลูกเข้าไปนี่สกอร์มันทิ้งไปเป็นห้าประตูต่อหนึ่งนี่วิลล่า น่าจะถอดใจนะแต่ว่าต้องชมจริงๆครับสปิริตของแอสตันวิลล่าครับพวกเขานี่พยายามพยายามที่จะยิงยิงยิงแล้วก็กลับมาจนได้ครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงออกนำไปก่อนนะครับนาทีที่สิบเอ็ดจากฮาคิมี่นะครับแล้วก็เมนเดสนาทีที่ยี่สิบเจ็ด หลังจากนั้นครับแอสตันวิลล่ามายิงตีไข่แตกจากทางด้านยูริเทรมองครับนาทีที่สามสิบสี่ครึ่งหลังครับทางด้านแม็กกินนาทีที่ห้าสิบห้าแล้วก็คอนซ่านาทีที่ห้าสิบเจ็ด สามประตูต่อสอง สามสอง นี่คืออีกแค่ลูกเดียวนะครับเสมอก็ค่อยไปลุ้นครับในเรื่องของการต่อเวลาพิเศษอะไรก็ว่าไปครับส่วนทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ก็ประมาณว่ารอสวนกลับอะคือ เน้นรับไว้ก่อนนะครับแล้วก็อาศัยความเร็วของทางด้านเดมเบเล่บ้างอะนะครับแต่ว่าฝั่งของวิลล่านี่ก็ ดาหน้าบุกแหลกลานเหมือนกันนะเกือบที่จะได้ประตูด้วยนะครับโอ้โหมาโกเอเซนซิโอหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงไปติดเซฟของดอนน่ารุมมาโอ้ถ้า ถ้าลอดขาเข้าไปลูกนั้นนี่ดูไม่จืดเลยมาโกเอเซนซิโอโหยิงทีมเก่าตัวเองนะครับ แล้วบรรยากาศในสนามวิลล่าดิโอ้ ก็ทำให้ นักเตะของวิลล่าดิวิ่งไม่มีหยุดเลยนะครับแต่ว่าไม่ทันครับสุดท้ายแล้ววิลล่านี่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์แค่ลูกเดียวนั่นเองครับไม่พอครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็เป็นไปตามคาดที่บอกครับว่าเออเกมนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงแหละที่ผ่านเข้ารอบครับแต่ว่าด้วยฟอร์มแบบนี้นี่มันเกินไปหรือเปล่าครับ มาคาร์ฟอร์ดนี่แหมก็ชอบเจอกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงเหลือเกินนะครับเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับประตูที่เกิดขึ้นถึงห้าลูกนะครับสมัยที่อยู่กับแมนยูครับแล้วก็นี่มาอยู่กับแอสตันวิลล่าเกมนี้ทำอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยแหมก็ยังคงต้องติดตามดูสถานการณ์ของทางด้านมาคาร์ฟอร์ดนะครับว่าวิลล่านี่จะเอาอยัางไงครับจะใช้ออปชันในการซื้อขาดหรือเปล่าครับปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะครับว่าต้องการที่อยากจะได้ทางด้านมาคาร์ฟอร์ดด้วย หลังเกมอ่ะว่ายังไงบ้างครับทางด้านเดมเบเล่ดีออกมาบอกนะครับว่า เราคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งเกินไปเอาง่ายๆครับประมาทนั่นเองครับตอนสกอร์นำ สองหนึ่ง เราคิดว่าเราเข้ารอบไปแล้วนะครับแต่ว่า football แชมเปี้ยนลีกเนี่ยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันก็สามารถจะเกิดขึ้นได้คุณสามารถเจอหลายทีมที่พลิกสถานการณ์ในเลกที่สองโดยเฉพาะเมื่อพวกเขาเล่นในบ้านนะครับท่ามกลางแฟนบอลเต็มสนามแบบนี้เนี่ย ดังนั้นรอบต่อไปเราต้องพัฒนาเพิ่มมากขึ้น คืนนี้ช่วยอะไรได้มากครับ นี่คือบทเรียนครับ เราต้องเล่นทั้งสองเลกอย่างถูกต้องตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะว่าการเป็นแชมป์รายการนี้คุณต้องทุ่มเททุกอย่างอย่างแท้จริง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีความสุขครับที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ก็ไปรอลุ้นนะครับว่าจะเจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าครับ คืออาร์เซนอล หรือว่าจะเจอกับทางด้านเรอัลมาดริด บาร์เซโลนานี่คือเข้าใจได้นะนะครับ เพราะว่านักเตะนี่ลงเล่นเยอะเหลือเกินนะครับ ลงเล่นแบบโหแบบอาทิตย์หนึ่งสองเกมสามเกมครับ แต่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนี่สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีไม่มีแมตช์ลงเล่นเลยนะครับ ว่างเลยอ่ะ ได้พักเต็มๆหนึ่งสัปดาห์ครับแม่แต่ว่าฟอร์มนี่ต้องบอกว่าหลุดไปเยอะทีเดียวครับ เอาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวดูเกมหน้าครับ เกมถัดไปของปารีสแซงต์แชร์แมง พวกเขาจะสามารถคืนฟอร์มเก่งได้หรือเปล่าครับ แชมป์ลีกเอิงครับ แล้วกลับพบกับ Inside Sports ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ